ครับ สวัสดีครับ กับผมอ้นรถไถอีกเช่นเคย นี่มาเพิ่ม
เส้นนี้มันแล่นออกกลางบ้านเลยต้นนี่มัน
ได้ครับได้ แต่ว่าเขาบ่ต้องเลี้ยวซ้ายเขาตรงไปเลย
นั่นแหละเคยมาอยู่เอาไปเททั้งใน
นั่นแปลงนั่นแม่นบ่นั่น แปลงที่เพิ่นไถนั่นน่ะ เห็นบ่
ก็แปลงนั่นบ่
เออนั่นเขาป้องนั่นแหละนะครับ เขาเทิงหัวให้นั่นป้าอ้อยนั่นล่ะ แม่นอยู่
เคยมาลากอันน้ำร่องมัน
เออแม่นอยู่ ครับวันนี้ ที่น้ำก่อนบัดนี้ <laughs> ที่ได้ซ้ำเลยเด้อ เอานี่ครับ เอาน้ำซามลงอ้อยครับเนี่ย เพิ่นบอดกาลงไปครับแล้วมันดินขาดจะยากอีกอ้อยมุนครับ ต้อง ค่อยๆเปิดเอาครับ ให้มันไหลออกก่อนเดี๋ยวหน่อยๆเขาจังแล่นไปพุ่น เออ ตั้งหาดไปก็ได้ ครับ โอ้ พอดีตั้งไหน ชมกันครับ เปิดปั๊มบ่เนี่ย โอ้เปิดให้มันไหลเลย ไหลแล้ว <laughs> โอ้ คนสีน้ำรวดครับไปเลย เออ ชุ่มชื่นเลยทีเดียว เบย ไหลไปแล้วไปเลย <laughs> ขอท้ายหลีวะ มันถังลงแห้งอยู่แต่ละ ถอยขึ้นไหนบ่นอ หมดแล้วครับไหลแล้วพุ่นไปแล้วพุ่นตามร่องอ้อยไปเลย เสียที่มันขูดบ่ได้ครับ ใบอ้อยมันหลายดิ บ่ได้จูดเนาะเขาห้ามจูดครับ หมดแล้วครับน้ำไหลจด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  หมอยมองสิว่าเป็นสูบครับบ่ ไปแล้วคุณ เอ้ย มาตรฐานขนาด เออ เอาเดินมาแล้วครับอีก ไปได้บ่เราพ่อไง เอาดีๆนะเขาไม่รถลากได้มือนี่ ลงมาแล้ว ไป ทางจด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  โอ้ย ไป มันแล่นเข้าไปได้ดีเด้เนาะ ที่บ่เข้มโพดบ่ลงหมองเดียวนี่ ยับไปอีกก็ได้ ไม่ไปบ่ นี่ ช่วงบ่ายครับมื้อนี้ ทำภารกิจ บอกพิกัดรถเทน้ำครับ ให้ผู้เฒ่าบ่ว่างไปนี่ ต่อไปใส่บุ เป็นอยากภารกิจเพิ่นครับเอามา ว่างกับมาจังหน่อยครับก็ถือว่าว่างมาได้ดอก ลูกกับท่านนอนอยู่กับแม่มาเขาคนละเอาไปได้บ่เอา อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าหาเฮ็ดเด้อพ่อใหญ่เจ้า เอาดีๆเลย <laughs> รถอิหยังที่มาดึงขึ้นเนี่ยบ่ปล่อยออกเบิด เอ้ยนี่ครับน้ำ แต่ว่าก็บ่เหม็นปานใดเลยครับ บ่ถือกินคือแต่เปิดโรงงานแรกๆโรงงานแรกๆนี่โอ้ย เหม็นขนาดจะพูดถึง เหม็นเกิน นี่ครับปล่อยก็สิไหลไปน้ำร่องเอาบ่ไหลแล้วบัดนี้ตันจื้อลือแล้วบัดนี้ ไม่เฮ็ดจั่งใดล่ะ ได้ผลบ่ล่ะ ก็ขังอยู่นี่แล้วก็มาสิ ดินก็ซุ่มดีครับ อ้อยตอดิอ้อยตอ อันนี้คนปลูกครับ ปลูกปี66ละ 66 67ไหลมากมัน อันนี้ก็บ่รู้ว่าเที่ยวเราเท่าไหร่นะครับเนาะ น่าจะเอา โฉนดเข้าไปครับ ให้เขาวัดเบิ่งว่ามัน มีจักไรแล้วเขาที่คำนวณเที่ยวออกมาครับ ได้ยินข่าวๆว่าจั่งซี้ครับผม ไปครับไปนี่ ไปได้บ่พ่อใหญ่เอ้า เก่าแต่เก่าครับเบอร์ ไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้หยังนะครับเบอร์ สิไหลไปใส่ละบาดนี่ ก็ได้ซื้อๆนี่ตัวนี่ เข้าไปบ่ได้ มันสิตายบ่วะ ไหลแล้วบัดนี้ไหลขึ้นทางพี่แล้วทางนี้มันต่ำครับทางนั้นมันสูงทางนั้นมันสูง คำว่าสั่งก็ต้องเฮ็ดแบบไม่ ไหลจอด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  โอ้ยพุ่งลงแม่นสอดฮอดหากอ้อยหนบ่ อันตรายมาก ไหลเรื่อยๆๆๆพุ่น มาแล้ว โอ้ น้ำจักตันไปนี่ จักลิตรไปนี่ มันจักลิตรครับ ไหล ไปได้บ่ล่ะพ่อใหญ่ เอาที่ดีเด้อเจ้าอ่ะ มันคือไหลมานี่แล้ว มันไหลมาขวางมันเพิ่นไปนี่ จังบ่ เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ปกติมันต่ำกว่านี้เด้ล่ะ มาท่อกันปะ ปล่อยไปอีก บ่ทั่วเด้ คันอยู่จั่งซี้ สิเบิดรถแล้วมั้งนี่ เออ โอ้ ไหลมานี่เบิดแล้ว ห้าขวด ไปอีก ไปอีก ฮึบ ฮึบ นี่ ว้า เข้าท่าเว้ย เบิ่งผลงานทีหลังเนาะ โอ้ ผมก็บ่กล้าย่างเข้าไปครับ ไปใส่รองเท้าบูทมา เออ น้ำมาที น้ำของโรงงานอ้อยนะครับผม เขาเอิ้นว่าหยังดอก วีเน็ต วีเน็ต น้ำซา ตามภาษาชาวบ้าน น้ำซานี่นะครับ แต่ว่าบ่ค่อยเหม็นครับ เหมือนว่าต้มใหม่ๆ คันต้มโดนๆ นี่สิมีกลิ่นจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาชมตอนต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ